ไม่พร้อมกันเลยลูกไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่พร้อมกันเลยทุกอย่าง
所有全部的不和不不的不，
อย่าแค่ไม่เอาลูกอย่าแค่ไม่เอา
别光只是不要，
Không lấy, không lấy,
อย่าแค่เอาอย่าแค่ไม่เอ
别光不要，光
đừng giới
า
只是 要不要，
hạn lấy, giới hạn không lấy,
ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
要不 要都不要，
không lấy, cả lấy cả không lấy.
มันจะได้ว่างล้างกันไปไร้ร่องรอยล้าง
这样才能空性，
Rửa
กันไปว่างล้างกันไป
无所执
rửa đi, trống không rửa đi mọi thứ.
ทุกสิ่งทุกอย่าง ว่างล้างพร้อมกันไปใครช่วยหลุดช่วยพร้อมกัน
共同一起空心，
ไป
Giải tỏa
共同帮助他。
đi.
นั่นแหละอย่าแค่ใช่ไม่ใช่อะไรลูก
Đừng giới hạn phải không phải
ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
không phải cả phải cả không phải.
ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่
Không phải cả phải
อย่ามัวแต่ไปแค่ใช่ไม่ใช่อะไร
thì vẫn còn ám ảnh giới hạn ở phải không phải được.
ไม่ก็เหมือนกันอย่ามัวแต่ แค่ไม่ไม่ไม่ลูกก็ไม่มัน
Không cũng giống thế. Đừng ám ảnh giới hạn không hay không không,
ทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ลูก
không cả không cả không không.
แต่แค่ไม่แค่ไม่ ไม่มันก็อยู่แค่
Vì giới hạn không giới hạn không không
ตัณหาทิฏฐิไงอุปทาน
thì vẫn còn giới hạn ở tham ái tư tưởng,
ทิฏฐิโมหะทิฏฐิ
tham ái tư tưởng, ảo tưởng tư tưởng.
ฉะนั้นก็ล้างมาเลย ทั้งไม่ไม่ไม่
Vì thế hãy rửa nó luôn, cả không cả không không,
ก็ ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่นั่นแหละ
không cả không cả không không.
นิพพานนั้นไม่มีนะทั้ง ไม่ไม่ไม่อ่ะ
Niết bàn nó không có nhé, cả không cả không không.
มัวแต่ไม่มัวแต่ไม่ไม่ มันก็เป็น
Ám ảnh không, ám ảnh không không
ตัณหาทิฏฐิอย่างนี้แหละ
thì cứ là tham ái tư tưởng như vậy.
อุปทานทิฏฐิโมหะทิฏฐิ
Ảo tưởng dính mắc tư tưởng, ảo tưởng tư tưởng.
นิพพานไม่มีนะทั้ง ไม่ไม่ไม่
Niết bàn thì không có nhé, cả không cả không không.
ลูก ไม่ไม่ไม่เนี่ยมันยังเป็น ตัณหาทิฏฐิโมหะ
Không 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 ấy, nó vẫn còn là tham ái tư tưởng, vẫn còn là ảo tưởng tư tưởng, vẫn còn là ảo tưởng dính mắc tư tưởng.
ทิฏฐิอยู่เลย อุปทาน ทิฏฐิอยู่เลย ส่วนนิพพานนะ ไม่มีทั้งไม่ไม่ไม่
Phần niết bàn nó không có, cả không cả không không.
ไม่มีทั้ง ใช่ไม่ใช่
Không có, cả phải cả không phải.
ลูก ใช่ไม่ใช่มันก็ ตัณหาทิฏฐิอุปทานทิฏฐิ
Phải không phải, nó là tham ái tư tưởng, ảo tưởng dính mắc tư tưởng,
โมหะทิฏฐิ
ảo tưởng tư tưởng.
ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Không có, cả có cả không có.
ไม่ใช่แค่มีแค่ไม่มี
Chứ không phải giới hạn ở có, giới hạn ở không có.
อย่ามัวแต่แค่มี แค่ไม่มี
Đừng ám ảnh giới hạn ở có, giới hạn ở không có.
แค่มีแค่ไม่มีก็ ยังเป็นตัณหา
Giới hạn có, giới hạn không có, nó vẫn còn là tham ái tư tưởng,
ทิฏฐิอยู่อุปทาน ทิฏฐิอยู่
vẫn còn là ảo tưởng dính mắc tư tưởng, vẫn còn là ảo tưởng tư tưởng.
โมหะ ทิฏฐิอยู่ ไม่มีมันทั้งมีทั้งไม่มี
Không có, cả có, cả không có.
นิพพานเนี่ยไม่มีทั้งมีทั้งไม่ม
Niết bàn nó không có, cả có, cả không có.
ี พร้อมกันไป
Đồng thời.
มหากรุณาแห่ง ไร้ร่องรอย ล้างว่างล้าง
Đại từ bi rửa vắng dấu vết rửa, trống không rửa, đồng thời.
พร้อมกันไป กายช่วยหลุดช่วยพร้อมกัน
Giải tỏa giúp, giải thoát giúp, đồng thời.
ไป
嗯，老师，我想问一下龙波，就是我之前用的方法会，比如说起念的时候，会先看到心在起念，就是会看到刚要开口的那个地方，
เขาไปฝึกตัวดูมาก็เลยเวลานึกขึ้นมามันก็จะดูก่อนอะไรอย่างเงี้ย
就是我应该。
วันนั้นมันติดไง
因为你上习惯嘛，
ฝึกตัวไหนติดตัวนั้น
你修哪个你就
นั่
卡
งบน
抓住哪个做吧。
นั่ง อุจบาไปนั่งเนี่ย คือเราไปฝึกตัวไหนมันก็ติด
当我们去修哪个，那个就会抓住，
มันไม่ใช่การฝึกอันนี้มันตัดเลยเนื้อหาตัดสรุปมันตัดอย่างเดียว
因为它不是修，它是剪，剪断的是它就是帮你去剪，唯有剪，
ตัดอย่างเดียวมันไม่ใช่ไปฝึกไปฝึกมันก็ติด
不是去修。你去修的话就执，
ฝึกตัวรู้ก็ติดตัวรู้ฝึกตัวดูก็ติดตัวรู้ฝึกตัวสังเกตก็ติดตัวสังเกต
你修那个观就抓住观，你去修那个
ฝึกตัวพิจารณาก็ติดตัวพิจารณา
分析就会上瘾于那个分析。它不是去修，就解脱的断除智的内容，它不是修，它是剪，它就剪。
มันไม่ใช่การไปฝึกนะ ไอ้เนื้อหาตรัสรู้เนี่ยคือมันตัดเลย ตัดอย่างเดียว นะคำว่าตัดเทียบกับภาษาปัจจุบันก็คือไม่แหละ
所以剪的话，就是用当代的用语就是不，所有就是不，
ไม่เลยทุกอย่างก็ไม่เลยไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่ไปเลย
不和不不都不，
เท่านี้มันก็ตัดแหละ
仅此它就已经帮助你剪断了，
มันจะซอฟจากตัวดูตัวรู้ให้คลายจากตัวดูตัวรู้ให้แทนที่จะไปติดตัวดูตัวรู้มันก็คลายจากตัวดูตัวรู้ให้
这样它就会帮你从这个所知所见中削减减，就替代你去抓取那个所知所见嘛，用剪断。
ดังนั้นที่ฝึกมาแล้วก็ช่างมัน
所以你修来这些就管它的啦，
แล้วก็ ใช้เนื้อหาตัดตรงๆไปเลย
你就用直接的断除智的内容吧，
อย่างไม่ก็ไม่มันทั้งไม่ทั้งไม่ไม่
不的话就不和不就不，
อย่างไม่เอาก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา
像不要就是要和不要都不要。
สั้นๆเหมือนกัน
就短短的，
สั้น โอเค
感恩感恩龙婆。
โอเค นิสิต
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อที่โปรดเมตตาเพื่อนผม
เพื่อนเหรอ
ครับเขารู้จัก 2515
นั่งข้างบนนั่งข้างบนนั่งข้างบนเพื่อน
ครับ
อะไร
เขาฟังธรรมะหลวงพ่อแล้วฟังไม่เข้าใจ แล้วก็รู้สึกไม่เห็นไม่ชอบธรรมะหลวงพ่อ
เมื่อไหร่ เมื่อไหร่
ก็ผมเคยธรรมะที่ดีๆส่งให้
เมื่อไหร่
ก็เมื่อเดือนที่แล้วก็บอกว่าผม
ก็เมื่อเดือนที่แล้วแล้ววันนี้
แล้ววันนี้โอเค
ก็พูดสิวันนี้โอเค
ครับ
พูดทำไมเดือนที่แล้ว
เลยต้องขอบใจหลวงพ่อที่ช่วยล้างให้ ก็บอกผมหลงทางแล้ว
ก็เวลาเธอไปคุยกันเองมันไม่มีพลังของการตรัสรู้อ่ะมีแต่พลังโม้
ไม่ได้คุยกับผมส่งไลน์ให้ก็อ่านแล้วก็ได้ฟังเสียงข้างนอกที่
他去讲佛法，一个他朋友
ของสายหลวงพ่อเทียนคงวิจารณ์ทางนี้มาด้วย
เหรอ
就你们在讲话的时候都没有剪的音感，
คือบอกเป็นเพื่อนกันเห็นว่าผมตกเหวแล้วเดี๋ยวทีหลังโทษเขาไม่ได้เตือนผม
都剪
เหรอ
อย่างนั้นเลยแล้วเขาไม่แสวงหาครูบาอาจารย์อีกบอก สงสัยผมชาตินี้ผม ทิ้งเลย
<laughs> ก็เคยดูถูกกันไหม
แต่ก่อนเขาแนะนำผมรู้จักหลวงพ่อพุทธทาส
อืม
พอตอนหลังผมรู้จักหลวงพ่อเทียนแนะนำเขารู้จักหลวงพ่อเทียนก็จบกันพอตอนนี้ผมรู้จักนี่ก็อยากจะให้เขามาฟังของใหม่ๆบ้าง
อืม อืม อืม
ไม่เอา ผมไม่แสวง
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
ไม่แสวงหาครูบาอาจารย์เนี่ย ยังโชคดีได้เจอหลวงพ่อ
จัดการแมวให้หน่อย
处理一下猫，叫什么？
ชอบลงเยอะ
ครับ องค์หนุ่มๆยังโอเคอยู่เยอะนะ
มันก็เก็ต
พื้นฐาน
เลย น้องหนุ่มมันเป็นห่วงอาจารย์ก็สอนศาสนามา35 ปี
ใช่
เนี่ยรองศาสตราจารย์ดร.
คนไหน
ทวีวัฒน์ นะที่เพื่อนผมเนี่ยอายุ75ปี
อ๋อสอนอะไรนะ
สอนศาสนาสอนพุทธศาสนา
อ๋อไม่ได้ว่าสอนแล้วก็เรียกเสียม
สอน ที่มหิดล
เสียมก็มาตั้ง30 กว่าปี
30 กว่าปี
他说他那个朋友教佛法教了32 年，
ครับ จบด็อกเตอร์จากอเมริกามา
然后
ทางศาสนา
จบด็อกเตอร์อเมริกา
教
อ๋อ
教学了32年。
ด็อกอเมริกาเหรอ เสียม วันนี้ฟังโอเคเนี่ยก็
说今天来听你课的
ถ้าอยู่นานๆเนี่ยคงจะหมดเนื้อหมดตัวตัดหมดนะ
觉得很
เนาะ แต่อีกองหนึ่งนั่นสวยเลย
น้องเจ๋ว
องค์หนึ่งนั่นสวยเลย
ชื่อกิติชื่อพระกิติบวช18 พรรษา เดี๋ยวเพื่อน บวชเดือนที่แล้ว
กี่ภาษานะ
ก็เพิ่งบวชใหม่วันที่9 กันยา9 เดือน 9ได้เดือนกว่า
ใช่ ตรงเนี้ย
แต่ว่า2523เคยบวชกับหลวงพ่อเทียนมาที่ขอนแก่นวัดม่วง2523เมื่อ43 ปี ตอนอยู่มหิดลที่นครปฐม ศาลายา
วันนี้ได้ฟังเยอะนะ ล้างแง่ล้างมุมไปเยอะก็ค่อยคลายลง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 
讲了很多，消声的这个
ปิ้นไปด้านไหนก็โดนปิ้นไปด้านไหนก็โดนปิ้นไปด้านไหนก็โดน
ผมบันทึกไว้ให้อาจารย์เอแล้ว ถ่ายข้อมูลมันครับ ก็รู้เยอะ <laughs> รู้เยอะ
เรียกอวิชชาในวิชา ตัวหลงรู้เนี่ยเรียกว่า
就是
อาวิชชาในวิชา
它就是非法有法，
ต่อให้คุณรู้จริงแต่คุณก็ยังหลงในตัวรู้อยู่ก็เรียกว่าอวิชชาในวิชา
他你真的知，但是你还是迷这个叫做非法有。
法也会非法也法。
ขอบคุณหลวงพ่อที่มามีคนหนึ่งที่อาจารย์กุศลที่85 ปีไงเขาก็ฟังธรรมะหลวงพ่อมา10 กว่าปีก็เขาไม่เอานะท่านใน52ไม่เอาเลยไม่เอา
ก็บอกมันเนี่ยไม่เอามันก็ทั้งตัวไม่เอาเองบอกมันด้วยดิ ไม่เอาถูกแล้วล่ะแต่ให้มึงไม่เอามันก็ทั้งตัวไม่เอาเองนะ
不要就对了呀，但是就让你连不要也不要，
ไม่ใช่ว่าไม่เอาแต่เอาตัวไม่เอา
不是不要，但是你去要那个不要，
เอาไม่เอาไม่จริงนี่หว่า
那就是不是真的不要嘛？
นี่วันนั้นมา
ถ้าไม่เอาจริงมึงไม่เอาไม่ทั้งตัวไม่เอาไม่เอาจริง
如果真的不要的话，那就是要也不要，都不要，是真的不要。
ฟังธรรมะหลวงพ่อบอกหลวงพ่อผมทำไมไม่สอนสอนไม่ได้ เขาไม่เอา
ฮะ อะไร ใคร
ก็อาจารย์นั้น85 ปี
แล้วเป็นไง
ตอนนี้ดีขึ้นแต่ว่าฟังยังไม่เข้าใจ
อ๋อมันต้องเข้าใจทำไม ถ้าฟังแล้วเข้าใจก็เสียเวลาต้องเอาออกจากใจอีกไง
他说那个说我讲给他听，他不明白，
ถ้าฟังแล้วมันเข้าใจมันเสียเวลาต้องเอาออกจากใจอีกเพราะมันเข้าไปในใจแล้ว
你干嘛要明白？就明白了，就是
แสดงว่ามันไม่หลุด
还是得明白出来。
จากใจ
เขาสงสัยอยู่ว่าเริ่มปฏิบัติก็ผิดแล้ว ตอนนี้ทำไม่ถูกแล้ว เพราะเขาได้แต่
เราอะ มีเพื่อนเยอะ โปรดเพื่อนไม่ค่อยได้ เป็นหาอะไร
我说你呀，
ก็ใช้วาจาใช้ภาษามันไม่ค่อยจะ
多事不多啊，是怎么回事？
วาจาล้างวาจาภาษาล้างภาษาบัญญัติล้างบัญญัติ
就言
ว่าจะพูด
句子清洗句子的句子就用嘛，一直句子
ตอกย้ำความหมายตอกย้ำความเห็นตอกย้ำความเป็นความมี
去加上那些含义啊、见解啊、事件啊、为证啊，
ใช้บัญญัติล้างบัญญัติสิ
直接用言语清洗言语不就好了嘛？你不断的讲嘛，
พูดไปเรื่อยๆ ก็ตามนั้นเอง
这样他们自发的造成这样子的，
อยู่ที่เราด้วยนะ
在你自己就讲的人
เขาบอกโอ้ไม่เอาเอาก็ไม่เอาก็ถูกแล้วแต่ว่า
说不要，那是不要，你说不要就对了呀，但是就是
ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองนะจึงค่อยถูกจริง
连不要也不要嘛，这样去对应。
เข้าใจนะ ต้องเรียบร้อย มันให้มันแหลมคมหน่อยเวลาตอบปัญหาผู้คน
所以锋利一点，你要讲要说要回答。
จะจบเลย ก็โอเควันนี้ก็โอเค
ครับกราบขอบคุณหลวงพ่ออย่างยิ่งได้ช่วยโปรดเพื่อน
他说就非常感谢
เขาเกิดปลายปี92
เอาไปเคลื่อนไหวโปกกันเองตามสบาย
พูด
หลวงพ่อยังอนุญาตให้หนูมาไม่ใช่ค่ะ ยังไม่อนุญาต
โอ้ยังไม่ต้องมาหรอกบอกมันทำไม
อืม ทำไมคะ
ก็ยังดื้ออยู่บอกไม่ต้องมาไม่มีที่อยู่ทำไมแล้ว นั่งได้นะข้างบน ถังขยะทิ้ง ว่าไง
มากราบหลวงพ่อค่ะ
<laughs> ดีๆนะไม่ใช่แค่เอาไม่เอาเวลาสรุป ไม่ใช่แค่เอาไม่เอาแล้วก็ไม่ใช่แค่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองด้วยนะ ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอามันจะได้ทั้งจบและจบช่วยกันแล้ว แต่แค่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองมันก็จบเฉพาะตัวเอง มันจะเฉพาะซะมาก อย่าแค่เอาอย่าแค่ไม่เอา ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเวลาสรุปมาล้างให้มันหมดทั้งสองฝาก สองฝากสองฝ่ายแล้วทิฏฐิคู่ต้องล้างทั้งคู่ทิฏฐิ อะไร อย่าแค่ยึดไม่ยึด ยึดไม่ยึดยึดไม่ยึดก็ไม่ยึดมันทั้งยึดทั้งไม่ยึดนะ ล้างทิฏฐิคู่ไปเลยมันยังเป็นตัณหาทิฏฐิ วันนิพพานก็ไม่มีไงทั้งยึดไม่ยึดนั้นมีได้ไงยึดไม่ยึดก็ตัณหาปรุงแต่งทิฏฐิตัณหาเสี้ยมทิฏฐิให้เกิดวิถีขึ้นมา ถ้ามันเกิดวิถีขึ้นมา นิพพานไม่จัดว่าเป็นอะไรวิถีนี่มันเรื่องของตัณหาแล้วล้วนเลยเป็นคนสร้างวิถี ยึดไม่ยึดยึดไม่ยึดเนี่ยนิพพานไม่มีนะทั้งยึดไม่ยึด ยึดไม่ยึดนี่ยังสารวนอยู่ มรรคผลมรรคผลมรรคอริยะมรรคปุถุชนกันทั้งนั้นแหละ ยังสังสารวัฏอยู่ยังสมุทัย เวลาสรุปล้างก็ล้างให้มันล้างทิฏฐิคู่ความหมายคู่กับล้าง หรือเรียกอย่างว่าสรุปล้างตัวล้างเอง เป็นการสรุปล้างตัวสรุปเอง นั่นแหละก็เรียบร้อยนอกในมันจะ เสถียรกันเลยโดยการล้างนั้นโดยการสรุปนั้น หรือว่านอกในก็คือประโยชน์ทัดเทียมกันเลยเท่าเทียมกัน ตรัสรู้แล้วตรัสรู้ช่วยอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวพร้อมกันไป จะซะเอง หัดสรุปตัวสรุปซะเอง อะไรที่มันยังไม่ทะมัดทะแมงอะไรที่มันยังคนละฝักคนละฝ่ายอยู่ก็ปรับให้มันสมดุลซะเอง ให้มันเสถียรซะเองพูดง่ายๆคือไม่ต้องเลือกฝ่ายนะในนอกไม่ต้องเลือกแล้วไงติดก็ไม่ต้องเลือกหลุดก็ไม่ต้องเลือก ถ้ามีติดมีหลุดมันจะเป็นฝักเป็นฝ่ายอยู่ใช่ไหมอ่ะ มันก็เลยปรับความเสถียรเองทีนี้ มันจะล้างไอ้สองขั้วนี้ได้ยังไง ใช่ไหมมันก็เสื้อเหลืองเสื้อแดงเสื้อเขียวเสื้อฟ้าเสื้อหาอะไรก็ตามทีเลยมันจะล้างไง ขั้วมันเนี่ย ถูกผิดเงี้ยจริงไม่จริงจะล้างมันยังไงถ้ามันยังมีตัวนี้อยู่มันก็ ฝากนั้นฝากนี้อยู่ว่ามันก็ขัดแย้งกันเอง มันก็เป็นสิ่งล้าง ถ้าไม่จริงก็ไม่จริงมันทั้งจริงถ้าไม่จริง ก็ล้างไปดิ ไม่จริงไม่จริงจริงไม่ถ้าไปแค่จริงแค่ไม่จริงก็แค่ทิฏฐิ ความเหลื่อมล้ำ ไอ้มัน จริงมันทั้งจริงทั้งไม่จริง ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่มันทั้งใช่ทั้งไม่ใช่อย่าไปแค่ใช่ไม่ใช่ อย่าไปลงฟากอย่ามัวแต่ตกฟาก ฝั่งนั้นฟากนี้ นะนิพพานจะได้เลือกเสถียรกันหมดเลย พร้อมหมดเลยล้างพร้อมหมด ถ้าไม่เอาลูกก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาแหละ อย่าไปอยู่แค่เอาหรือแค่ไม่เอา ไม่ใช่มัวแต่แค่ไม่เอาแม้กระทั่งตัวไม่เอาเองก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ก็จะเป็นประโยชน์ท่านด้วยประโยชน์สังสารวัฏด้วย มันหมายความว่ามันไม่ใช่แค่หลุดละ มันไม่ใช่แค่ไม่ยึดละมันไม่ใช่แค่พ้นละแต่มันหมายถึง ออกจากตัวนี้ไปอีก ออกจากพ้นไม่พ้นอีก กลายเป็นไม่มีขอบเขตแล้วนะ ก็เลยกลายเป็นไร้ร่องรอยล้างไปว่าง ที่เรียกว่านิพพานโปรดของเรา เกิดตัวไหนลูกก็ล้างมันบริสุทธิ์ มันจ้องจะไม่เอาอย่างเงี้ย ก็ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาก็ล้างอย่างเงี้ยล้างตัวไม่เอา พยายามจะไม่เอาอารมณ์ไม่เอาความรู้สึกไม่เอาอาการไม่เอาจิตไม่เอา ก็ไม่เอาก็ ล้างตัวไม่เอาไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอา ก็ล้างทิ้งเลยทั้งตัวเอาตรงนี้เห็นไหม มันจะเกิดวิถีมรรคขึ้นมาไม่เอาไม่เอาพยายามจะทิ้งพยายามจะละมันเกิดวิถีมรรคขึ้นมาเห็นไหมตัณหามันผู้สร้างวิถีมรรค ตัณหาเป็นผู้เจริญ มรรค แล้วก็ล้างทิ้งเลย ไม่เอามันทั้งเอาทั้งไม่เอาเรียบร้อย ไม่เป็นวิถี ไม่มัวแต่เป็นมรรคนิพพานตรงๆไม่มัวแต่เป็นวิถีไม่มัวแต่เป็นมรรคไม่มัวแต่เป็นตัวปฏิบัติ เอาไม่เอาเอายังเป็นตัวปฏิบัติเอาไม่เอาเอาไม่เอามันคอยไม่เอาคอยไม่เอาก็เป็นตัวปฏิบัติอยู่ นั้นก็ล้างทิ้งเลยไม่เอาทั้งเอาทั้งไม่เอาก็เรียบร้อย อย่างนี้ลูก ฟังดีๆฟังดีๆ ฟังดีๆแล้วมันจะหมดจดขณะฟังหมดตัวหมดเองในขณะฟัง จะได้เข้าสู่ยุคที่ฉับพลัน บรรลุฉับพลันเพราะการฟัง บรรลุฉับพลันเพราะการฟังได้เข้าสู่ยุคที่ฉับพลันไม่ใช่ได้ฉับพลัน บรรลุเพราะการฟัง เอาไปดำริขึ้นมาเองก็บรรลุเองอีก วะออกอีกแล้ว พอเอานุสติขึ้นมาสรุปล้างสรุปเองวะออกอีกแล้วยิ่งกว่าเดิมอีกแล้วยิ่งกว่า เดิมอีกแล้ว ภาพมันแผ่กว้างอีกแล้ว ประมาณ โอเค เสร็จยังกุฏิบริวารทั้งหลาย
ใกล้แล้วครับ เลี้ยวก็จะ